โอ้ ข้างนอกเนี่ยน่าจะ มีสิ่งโหดเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังติดต่อกันแบบนี้มาประมาณสักเป็นนาทีแล้วครับ อือหือ ก็ ในงานลักษณะนี้เนี่ยครับบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็สาธารณสุขเนี่ยแน่นอนว่าวิทยุสื่อสารก็เป็นสิ่งที่จำเป็น <laughs> อันนี้คือเข้าเรื่องแบบนอกสคริปต์เลยนะครับ คือวิทยุสื่อสารเนี่ยแม้ว่าในปัจจุบันนี้หลายคนจะบอกว่าฉันไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเพราะว่าปัจจุบันมีแอปโทรศัพท์มือถือที่มันทำงานคล้ายกับวิทยุสื่อสารเกิดขึ้นมาฉันก็ไม่อยากที่จะพกให้มันรุงรังให้มันหนักกระเป๋าเล่นก็ไม่ใช้ละใช้มือถือเลยจะดีกว่า แน่นอนล่ะครับว่าผู้ผลิตวิทยุสื่อสารเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าถ้าเกิดเขายังทำแบบเดิมอยู่ผลิตเครื่องออกมาแบบเดิมๆอยู่มันก็จะเสียตลาดแมสเหล่านี้ไปแม้ว่ามันก็จะมีอุตสาหกรรมหรือว่าวงการที่ยังจำเป็นต้องใช้อยู่แต่มันก็คงจะโตไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันก็เลยกลายเป็นวิทยุสื่อสารที่เป็นสภาพของการใส่ซิมแล้วก็แทนที่มันจะส่งหาตัวรับหรือว่าหาคนที่จูนช่องเดียวกัน ไอ ดี เดียวกันในระยะทำการที่มันสามารถทำได้มันก็ไปออกเซิร์ฟเวอร์ครับแล้วก็วนกลับมาใหม่ก็เรียกว่า พี โอ ซี อย่างที่ผมเคยเอามาโชว์ให้คุณดูนั่นเองครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็นสินค้าของ Hytera อีกเช่นเคย โดยคราวนี้ครับเครื่อง พี โอ ซี ของ Hytera เนี่ยมันจะเป็นการคิดที่แหวกแนวออกไปละ ผมรู้สึกทันทีเลยครับว่า Hytera เนี่ยเข้าใจ pain point ของอย่างน้อยๆครับผู้ใช้วิทยุสื่อสาร พี โอ ซี ในประเทศไทยเป็นอย่างดีเพราะว่า ระบบ พี โอ ซี ในประเทศไทยณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่นับเครื่องที่แบบเราเอาไปลงแอป Third Party อย่างพวก Zello อะไรอย่างนี้นะฮะ ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันไปอยู่ต่างประเทศ แล้วมันก็อาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างไม่แน่นอนแล้วแต่ว่าในสถานการณ์ที่เราเอาเครื่องนี้ไปใช้เราอยู่ในที่ที่มีโทรศัพท์มือถือแย่งกันส่งสัญญาณมากขนาดไหนรวมไปจนถึงตอนนั้นเนี่ยเน็ตออกนอกนอกประเทศนะครับมัน congest ขนาดไหนบางครั้งเนี่ยส่งข้อความไปเกินหนึ่งนาทีก็ยังไม่กลับมาอันนี้ก็เป็น pain point ที่หนึ่ง pain point ที่สองครับก็คือว่าวิทยุ พี โอ ซี เนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นวิทยุใส่ซิมของหลายๆเจ้าที่เขามีแบบเซิร์ฟเวอร์มาให้ เกือบทุกเจ้าเลยครับจำเป็นจะต้องเข้าไปในระบบหลังบ้านไม่ว่าจะเป็น web-based หรือว่าอาจจะเป็นแอปมาให้แล้วก็จะต้องจัดการสร้างกรุ๊ปแล้วก็ใส่ member แล้วก็ใส่ privilege ต่างๆซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้เยอะขนาดนั้นเขาอยากได้อะไรที่ง่ายกว่านั้นมันก็เลยเกิดมาครับมาเป็นไอ้กล่องนี้แหละไอ้สองกล่องนี้นะครับอันนี้คือ Hytera พี สามสิบ แห่เกือบไปแล้วครับเกือบจะพูดว่า ที สามสิบ แล้วคือผมยังไม่ได้มีเวลามาศึกษาตัวของมันเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็เอาออกมาแล้วก็เอามาโชว์ให้คุณดูซึ่งไอ้คู่นี้เนี่ยครับผมยืมมาจาก ริชเวฟ Communication นะครับเป็นผู้จัดจำหน่าย Hytera โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับตัว พี สามสิบ นี้ในประเทศไทยเครื่องข้างในนี้เป็นของใหม่แล้วก็ผมถูกกำชับมาว่าให้ระวังระวังกับมันหน่อยไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมอาจจะต้องซื้อเก็บไว้เอง ดังนั้นเราก็จะระวังมือมากนะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ยครับ Hytera พี สามสิบ เนี่ยมันก็จะมีราคาค่าตัวที่ประมาณ ห้าพัน บาท แล้วก็โอ้ โอเค เอาจริงนะส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรในแง่ของวัสดุ ไปจากตัว สามหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ ที่ผมเคยเอามาโชว์ให้คุณดูเลยครับ คือมีความทนทานแบบเดิมเลยครับ แล้วก็กดแล้วก็รู้สึกเลยว่าแม่งแน่นนะครับ ซึ่งวิทยุสื่อสารที่แบบเป็น พี โอ ซี อะไรอย่างนี้เนี่ย บางทีเราจะดูแค่หน้าตาแล้วจะคิดว่ามันทนทาน มันก็ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าผมเคยศึกษาอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อเหลือเกิน บางตัวเนี่ยดูแล้วแม่งโคตรบีฟเลยนะครับ โคตรดูบึกบึนเลย แต่ว่าพอเอามาลองจับจับบีบๆดูเนี่ย กลายเป็นว่าพอบีบนิดนึงปุ๊บ จอแม่งโดนกดปุ่มลงไปแล้วมันก็ distort เลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ หรือว่าบางทีเนี่ยพลาสติกมันดูหนา แต่ว่าพอเรากดลงไปมันดันสึกดังกรอบแกรบ มันก็มีมาแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์แบบกะโหลกกะลาด้วย แต่ว่าสำหรับ Hytera เนี่ยผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุกรุ่นที่ผมจับมารวมไปจนถึงวิทยุสื่อสารที่ผมมีให้ใช้บริการอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันแข็งแรงเหลือเกินทนมือทนตีนมาก เดี๋ยวผมจะลองแกะข้างในออกมาดู อ้อโอเคครับ อ๋อใช่ คือทาง Richwave เนี่ยเขาฝากมาบอกว่าในชุดของตัว T อ่ะเกือบไปละ ไม่ใช่เกือบผิดแล้วด้วยซ้ำ พี สามสิบ เนี่ยครับ จะมาพร้อมกับซิมจากค่าย เอ็น ที นะครับ แล้วก็จะใช้ฟรี หนึ่ง ปี ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ฟรีเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในประเทศไทยละ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าตอนที่ผมกดส่งออกไปเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่กว่าที่มันจะวกกลับมา เรามาดูในกล่องกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อ่ะ โชะ มีคู่มือซึ่งกูไม่สนใจ อ่าโอเคครับ มี bracket ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไว้หนีบกับตัวเข็มขัดแน่เลยใช่ครับ มันมีคลิปมาด้วยนะฮะ ดังนั้นลักษณะการติดของมันก็คือเอาคลิปเนี่ยยัดเข้าไปในนี้ แล้วก็เอาเครื่องเนี่ยมาประกบบนนี้แล้วคุณก็หนีบไว้ที่เข็มขัด แต่ผมจะไม่โชว์ให้ดูเพราะว่านี่คือของใหม่ ผมไม่อยากที่จะทำให้ของเขาเป็นรอย กลัวจะต้องซื้อ มีสาย ยู เอส บี เอ ไปเป็น ยู เอส บี ซี มาให้แล้วก็ในปัจจุบันนี้เครื่องในลักษณะนี้ก็จะชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี เป็นหลัก ก็ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยขอดูก่อนว่ามันกี่แอมป์นะฮะ ออกมาโอ้โห สอง แอมป์ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าชาร์จตั้งแต่หมดก้อนไปจนกระทั่งเต็มก้อน ผมเชื่อว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆเท่านั้น เพราะว่าแบตเตอรี่ไซส์ที่ใส่กับเครื่องประมาณนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ ไม่ได้แบบก้อนใหญ่เท่าไหร่นักมากสุดก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวเท่านั้นเอง แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค มาดูกันว่าแบตเตอรี่เนี่ยมัน ก้อนขนาดไหนอ้อก็ก้อนขนาดนี้ครับไซส์เนี่ยก็จะดูยาวกว่าตัว พี เอ็น ซี สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ หน่อยหนึ่ง ตัวนี้โอเคครับ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ออย่างที่คิดไว้เลยครับ มันไม่มีทางเกิน สามพันห้าร้อย นะครับ ก้อนไซส์แค่นี้เอง การใส่ก็ปกติดีทุกประการ แต่กูจะใส่ถูกด้านไหม อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กูเสียวมาก เดี๋ยวใส่แล้วดังแกรบเดี๋ยวกูจะซวย อ่า มันยัดยังไงวะ อ๋อ โอเค ก็ต้องกดอยู่ดีนะครับ ตัว พี สามสิบ เนี่ยครับ มันจะมีความแตกต่างจากตัว พี เอ็น ซี สามหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ คราวนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นยางซีลข้างในแล้วนั่นหมายความว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยครับ มันก็จะมีคุณสมบัติในการกันน้ำที่ต่ำกว่าไอ้รุ่น สามหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ ห้าห้าศูนย์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือผมเชื่อว่ามันก็น่าจะลงน้ำได้ประมาณหนึ่งคือไม่ได้ลงน้ำแต่ว่ากันน้ำกระเซ็นแล้วก็ใช้กลางฝนได้ แต่ถ้าเกิดเราจะมาวัดกันตามตรงว่ามันจะกันน้ำได้ขนาดไหนผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นัก อ่า เปิดติดแล้ว ผมเชื่อว่าอีกตัวไม่มีไฟเดี๋ยวคงต้องชาร์จแบตก่อนนะครับ อ่า ไม่ใช่ ออกเหมือนกัน อ่า โอเค ก็ต้องกดค้างไว้นานประมาณหนึ่ง น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีได้ อ่า แบตเหลือ สอง ขีด โอ้โอเคครับ มันจับสัญญาณ cellular ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยก็คือบูตขึ้นมาใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ วิเศษด้วยซ้ำแล้วก็จับ สี่จี ได้แล้ว ถือได้ว่าโอเคเลยทีเดียวเชียว ทีนี้ครับเครื่องเนี่ยมันเปิดขึ้นมา อ่าโอเค ตอนนี้มันล็อกอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ เราก็จะปลดล็อกด้วยปุ่ม on off key ใช่ไหม อ่าโอเคครับ ตอนนี้ครับเครื่องมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าเราอยู่ในลักษณะของ no group ก็คือเรายังไม่ได้ไปจอยกลุ่มไหนเป็นพิเศษ ก็คือเครื่องนี้ถ้าเกิดเปิดขึ้นมาเลยเนี่ยมันจะกดส่งไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะลองกดเข้าไปดู อ่าโอเคครับ ในเมนูมี create group มี join group มี group ที่เราเคยจอยทิ้งไว้ เออ แล้วก็มี favorite group ด้วยนะฮะ ที่เราเอาไว้ใช้สำหรับเมมไว้ว่าเราจะเข้ากลุ่มไหน ดังนั้นเนี่ยเครื่องเครื่องนี้ครับเราไม่จำเป็นจะต้องไป pair กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแค่ครั้งเดียว แล้วก็ต้อง pair ทุกครั้ง นั่นหมายความว่าเราสามารถเมมเอาไว้ได้ด้วย เพราะว่าข้อมูลของการสร้างกลุ่มเนี่ยมันไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ถือได้ว่าดีครับอ่าถ้าเกิดว่ามี call logs นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะคุยกันแบบเป็นโทรศัพท์แบบ full duplex ได้ด้วย ก็คือไม่ต้องกดเพื่อพูดก็สนทนาโต้ตอบกันได้เลย System Setting Mobile Data โอเค Roaming ได้ มีฟังก์ชัน เอ พี เอ็น อ่า โอเค มี Airplane Mode มี Bluetooth Mode ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าเอาไว้อ่ะฮะ เดี๋ยวสิ ไม่มี Wi-Fi อ่ะ โอ้ ไม่มี Wi-Fi จริงด้วยครับ คือ Wi-Fi เนี่ยสำหรับใครหลายคนที่ใช้เครื่องในลักษณะนี้ เขาก็จะบอกว่ามันไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นัก ผมเชื่อว่านั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไม Hytera มันถึงตัดมาสำหรับเครื่องรุ่น พี สามสิบ ตัวนี้แหละ แต่ว่า สำหรับลูกค้าหน่วยงานที่เขาแบบจะใช้เครื่องอยู่ในบริเวณของออฟฟิศหรือว่าที่ทำงาน ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเดินโครงข่าย Wi-Fi เอาไว้อยู่แล้ว ผมมองว่าฟังก์ชัน Wi-Fi เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เพราะมันทำให้เขาไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อซิมมาใช้นั่นเอง แต่ว่าเครื่องนี้ไม่มี Wi-Fi นะครับ พี สามสิบ ไม่มี Wi-Fi แล้วก็ พี โอ ซี Setting ก็มี Group Selector นู่นนี่นั่นอ่าเลือกกรุ๊ปได้จากตัวของมัน แล้วก็ดู Info ผมเชื่อว่ามันน่าจะตั้งชื่อได้แหละ แล้วก็แอปพลิเคชันก็ยังเป็น HiTalk อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเอาไปคุยกับ HiTalk ของตัว สามหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ ได้หรือไม่ เพราะว่า เราสามารถที่จะกด Create Group จากตรงนี้ได้เลย โอ้โอเค Create ออกมาแล้วครับ มันก็จะให้ PIN มาในลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่ผมจำเป็นต้องทำคือ ผมก็จะไปจอยกรุ๊ป ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด กดโอเค กึก กดจอย อ่า ทีนี้ครับ มันก็จะไปจอยกับเครื่องที่อยู่ฝั่งนี้แล้วครับ โดยที่เครื่องที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอ่า host นะครับ ซึ่งมันก็จะมีบทบาทในการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ แต่ว่าคราวนี้ผมจะลองกดพูดดูก่อน ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เร็วมากครับ อันนี้เร็วกว่าเครื่องวิทยุ ดี เอ็ม อาร์ Hytera ที่มันส่งจากตัวของมันเอง point to point อีกนะครับ อันนี้เร็วกว่าเยอะเลยครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง โห เร็ว เร็วจริงๆครับ เร็วจริงๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า volume เนี่ยมันจะไปได้ถึงขนาดไหน ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ผมกลับมีความคิดว่า volume ของตัว พี สามสิบ Hytera เนี่ย มันไม่ได้เยอะเท่ากับตัว พี เอ็น ซี สามหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ คือมันค่อยกว่าประมาณหนึ่งแต่ถ้าถามว่ามันมีอุปสรรคแก่การพกแล้วก็แบบจะได้ยินไหมอะไรอย่างนี้ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ เพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยพกไปแบบกิจกรรมเอาจอแล้วก็มีเสียงรบกวนรอบข้างค่อนข้างเยอะเนี่ย คุณอาจจะจับใจความไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร แต่คุณจะรู้ว่าวิทยุเนี่ยมันมีคนเรียกเข้ามานะครับ ทีนี้สำหรับเครื่องที่ เป็นตัวจอยเข้าไปก็คือเป็นลูกกลุ่มเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมลองสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา แล้วผมก็จะเอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่ง จอยไขว้เข้าไป หก แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า อ้อไม่ได้แฮะ คือจอย จอยไขว้ไม่น่าจะได้นะฮะอ่ะกดจอยโอเคมาละ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งอ๋ออันนี้ศูนย์แล้วก็เก้าป๊บจอย ทดสอบหนึ่ง สอง โอเคครับ มันสามารถที่จะคุยกันไปคุยกันมาจอยกันไปจอยกันมาได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมมีความประสงค์ที่จะดูกรุ๊ปว่าเราเนี่ยเข้ากับใครอยู่บ้างอ่าก็จะเห็นเลยครับว่า มันก็จอยกันอยู่สองกรุ๊ปมี Member Detail อ่าเนี่ยแหละครับเราสามารถที่จะคุยแบบเป็นโทรศัพท์แบบโต้ตอบโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มพูดก็ได้หรือจะ half duplex แบบเป็นอ่าการ private ก็ได้ remove group ก็ได้ แต่อันนี้ที่ผมสนใจมากกว่าคือถ้าเกิดว่ามันเป็นกรุ๊ปที่ผมเนี่ย เปิดทิ้งไว้ อ่าเนี่ยแหละครับอันนี้น่าจะใช่ dissolve group ครับสมมุติว่าเครื่องนี้เป็นเจ้ากลุ่มเป็น host ถ้าเกิดว่าผมบอกว่ากลุ่มนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจละผมจะขอปิดกลุ่มอย่างเป็นทางการผมจะลองกด dissolve ดู อ๋อ disband the group โอเคครับแล้วก็กดโอเคค้างไว้ คราวนี้ ผมเชื่อว่าในเครื่องฝั่งนี้ก็จะไม่เห็นกลุ่มข้างต้นจะเหลือกลุ่มแค่กลุ่มเดียวแล้วเช่นเดียวกัน เครื่องตัวนี้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ มันก็ซ้ำๆกันในกลุ่มของเครื่องวิทยุ พี โอ ซี ก็คือวิทยุสื่อสารใส่ซิมซึ่งต้องใช้โครงข่ายโทรศัพท์มือถือนั่นแหละครับมันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบสำหรับตัว พี ห้าสิบ พี สามสิบ ของ Hytera เอาอีกแล้วก็คือเรื่องของความง่ายในการใช้งานครับ ผมพอเข้าใจเลยว่า Hytera เนี่ยเขาผลิตรุ่นนี้ออกมาเพื่อกลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างเฉพาะนั่นก็คือตลาดแมสที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องอมีความปลอดภัยในการสื่อสารแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าเจอกันจอยกันโชะปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยมันเป็นอะไรที่สามารถย่นย่อความลำบากในการเข้าสู่ระบบหลังบ้านแล้วก็ต้องมานั่ง create group แล้วก็ใส่ member เข้าไปแล้วก็ต้องรอว่าเออคนที่เป็นหน้าที่ support หรือว่าเป็นแอดมินเนี่ยเขาจะว่างที่จะทำให้ตอนไหนมันทำให้การใช้งานวิทยุรุ่นนี้เนี่ยในหน้างานซึ่งอาจจะมีความ dynamic ก็คือมีจำนวนเครื่องที่แบบไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากเหมือนกับที่เราเนี่ยจูนวิทยุสื่อสารเครื่องแดงหรือว่าเครื่องดำตามปกติเลยนั่นเอง มันก็จะเป็นอีกหนึ่งอ่า solution ที่สามารถเข้าใกล้ความเป็นวิทยุสื่อสารที่ใช้งานง่ายมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ ส่วน โอ้ใช่ ท้ายที่สุดเนี่ยครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมยังบอกกับตัว Rich Wave อยู่ว่าถ้าเกิดว่า Hytera เนี่ยเขายังไม่เปลี่ยนหัว สองจุดห้า ที อาร์ อาร์ เอส เนี่ยมาเป็นอะไรก็ตามที่มันล็อกได้ ผมก็จะยังไม่ซื้อมาให้ลูกค้าใช้ เพราะว่าผมเคยเจอปัญหาครับว่าไอ้ตัวขั้ว สองจุดห้า มิลลิเมตร ที อาร์ อาร์ เอส เนี่ยมันเป็นขั้วที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็ผอม แล้วก็หลายครั้งเวลาที่ลูกค้าเนี่ยก็เผลอแบบไปกระชากนู่นนี่นั่น มันก็หักในบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับงานอีเวนท์ที่เขาซีเรียสมากเนี่ยแน่นอนว่าการใช้ small talk หรือว่า hand free เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมก็เลยอยากจะได้แบบที่มันล็อกแบบมืออาชีพ ซึ่ง Hytera ก็ยังไม่ได้ตอบสนองผมในด้านนี้ ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมผมมองว่า Hytera P สามสิบ มันยังไม่ใช่จุดที่ผมจะซื้อมาให้ลูกค้าใช้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ เป็นใครก็ตามที่ไม่ได้ต้องการความปลอดภัยในการสื่อสารมากมายนัก จอยกันได้ง่ายๆ คุยกันได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนกับเป็นวิทยุสื่อสารทั่วไป คุณใช้สำหรับออกงานอีเวนต์ของบริษัท ใช้สำหรับไปออก outing ครอบครัวไปตั้งแคมป์ไปทำนู่นนี่นั่น หรือว่าอาจจะเป็นกิจกรรมแบบเก็บ อาร์ ซี นู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งงานอีเวนต์ซีเรียสที่แบบไม่ได้ต้องการที่จะต้องมีระบบหลังบ้านอย่างเป็นกิจลักษณะ ไม่จำเป็นจะต้องไปดูว่าเครื่องแต่ละเครื่องตอนนี้เนี่ยมีพิกัด latitude longitude อยู่ตรงไหนใน จี พี เอส แล้วก็ไม่ต้องไปกำหนดว่า geolocation ที่เครื่องนี้จำเป็นต้องอยู่อยู่ที่ไหนหลุดออกไปแล้วล็อกเลยหรือไม่ พี สามสิบ Hytera เกือบอีกแล้ว พี สามสิบ Hytera ก็เป็นตัวเลือกที่โอเคพอสมควร แล้วก็ท้ายที่สุดครับ วิทยุสื่อสารรุ่นนี้ไม่มีกล้องนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น option ที่ user ไม่ค่อยจะได้ใช้ ซึ่งแตกต่างจากฝั่งของพวกแบบ Public Safety ฝั่งที่เกี่ยวข้องกับพวกแบบราชการที่เขาใช้เป็นประจำ ก็ตัดทิ้งไปก็ดี ราคามันก็เลยลงมาประมาณนี้ แล้วก็เยี่ยมมากเลย ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนที่คิดว่า พี โอ ซี ดั้งเดิมมันไม่ work สำหรับคุณ ขอบคุณมากครับ Rich Wave ขอบคุณครับที่เอามาให้ลองยืมใช้ สวัสดีครับ